เพลงลูกทุ่งร้องได้เหรอร้องได้เพลงเก่าๆ พอลุงก็จดหมายปิดซอง พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ เสียงดี ลองถอยหลังให้ความใจดีแสนปีรับได้หมายจดจากปรีซะใดจากไปรษณีย์ โอ้สุดยอดลองถอยหลังนะไอ้ยะ ลองถอยหลังให้จบพี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ด่าหน้าตรงถึงปีโตตรงปีฉันไม่ใจเลย ถอยหลังปนแล้วโอ้ถอยหลังปนแล้วอืม ไปเจอไปรู้แล้วว่าควายยิ่งยมนาอยู่ที่ไหน เพราะคนเราถือว่าตำนานตำแหน่งหน้าที่การงานนี่เป็นเรื่องสำคัญ ให้พอออกจากบ้านแล้วปิดมือตื้อปิดมือตื้อ ไปไหนไม่บอกบอกกลัวไปไว้กว้างไปเล่นนั่งนองเดียวก็เล่นป้านมาตั้งช่องคืนแหละเปรเดอร์ไม่ต้องขี้เต็ดอืม อืมรู้กันแล้วมาแต่ไหนฮะอย่าว่าว่ากูไม่รู้เลย ป่าเด็กไปนั่งร้านอาหารเดี๋ยวป่าปนไปบังกะโลกูรู้เป็น เดี๋ยวมือตื้อใจต้องปิดอือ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 นอนกู กูยอมตาย คอยอย่างนี้ โอ้แม่โอ้ยตายเดี๋ยวนึกว่าพวกชานก็โจดกันเออ เย็ดแม่ ว่าองค์ราชารณฤทธิ์ว่าตอนนี้ต้องคิดนัก ว่าพระองค์รณฤทธิ์นี้ต้องคิดนัก เรื่องลูกรักทุกทอดทิ้งว่าตอนนี้กลุ่มจริงนะ รอควังเข้าไม่มีสุขทุกเวลา พอคอยตาลูกกลับวังไว้ยังนาคอน พอจัดการลูกคงอายแล้วนี้ได้พวกพิษ องค์บ่ปิดกลุ่มใจพี่น้องอาหรือไทยทอน คิดถึงลูกยมมานาไงอาวรตั้งไว้ก่อนแล้วเปลี่ยนฉาก มาฟ้าคุณคุณ ใครจะตั้งไว้ก่อนแล้วเปลี่ยนชาติมากว่าคุณคุณ ว่าเสียเจิดกับรุ่นนี้แล้วผู้มีกินตัวตุกติ้นแล้วก็รู้จักแล้วนี่เรื่องศักดิ์ศรี กิจการไล่ล่าเงินบางมีตั้งโรงที่ควันกระบองแล้วนะ ตั้งโรงงาน ขายยาขายยิ่งทำสิ่งพิษธุรกิจมาตั้งดาวแล้วนี่เขากล่าวขาน แค่เครื่องบินแล้วไปนู่เพื่อดูงานแค่มานี่เพราะไรรับ มาจับใจออกปล่อยเงินดอก ออกเงินกูแล้วก็รู้กัน แล้วหน้าเมียรัก ว่าปล่อยเงินดอกออกกันกูเรากูกันแล้วนี่แต่ละวัน ว่าลูกค้าล้นมือแล้วหน้าเข้ามาซื้อขาย <laughs> เออเรามีความสุขบนกองเงินกองทองเขาบอกแล้วว่าเงินคือพระเจ้าเนรมิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างคนเราเนี้ยมามีเงินทุกคนคนนับหน้าถือตา วันเวลาที่มันผ่านไปนี่สุนีจ่าพี่ได้เธอเป็นที่รักอยู่ ที่นี่มันมันก็มีความสุขธุรกิจเราล้นมือเธอจะได้เข้ามาดูแลตรงนี้ใช่พี่เชิดทุกคนก็นับหน้าถือตาน้องก็ได้มีเกียรติอันสูงส่งเพราะว่าพี่นี่มีธุรกิจมากมาย แล้วก็วันเวลาที่ผ่านไปเนี่ยพี่ไม่กลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องยมมั้งเหรอยมไหนก็ยมนาไม่ต้องเอามาพูด มันมีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองเพราะคุณงามความดีของพี่พี่ได้วิวากับมัน แต่ในที่สุดมันทำตัวชั่วช้าสารเลวถ้าเธอไม่บอกพี่ไม่รู้นะนี่ว่ามันไปคบชู้ชู้ชายอ่ะก็หวังดีต่อพี่สิ มันจากไปก็จริงแต่ว่าลูกของมันอ่ะพี่เอาไว้ทำไมอ่ะไอ้ปานอ่ะอ๋อ ลูกของยมนามันก็คือลูกของพี่อ่ะเข้าใจหรือเปล่านะ การที่จะปล่อยลูกไปกับแม่นะแม่เป็นคนไม่ดีสักวันหนึ่งลูกจะต้องตกต่ำเหมือนกับแม่เพราะฉะนั้นต่อไปธุรกิจลูกจะต้องได้เข้ามาดูแลตรงนี้แทนพ่อเพราะว่าเราต่อไปจะต้องงอมชะเรแก่ชรากลัวสิว่ากลัวยังไงกลัวว่าสักวันหนึ่งอียมมันจะกลับมาหาลูกอ๋อแล้วจะทำไงอ่ะแม่กับลูกมันจะต้องมีความผูกพันกันสิน้อง ในเมื่อกลับมาความรู้สึกเก่าๆมันก็เกิดขึ้นแล้วพี่จะต้องไปคืนดีกับมันไม่มีทาง เพราะว่าพี่ไปคืนดีกับอียมนาไม่มีทางเธอเป็นที่รักของพี่คนเดียวจ้าจริงไหมล่ะก็จริงสิ โอ้ย มีความสุขมาก อ๋อ ดีขึ้นไหมล่ะก็ดี
เออเนี่ยอุ่นเราเอ็นเร็วจริง ไอ้เรื่องแบบนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องเลย ทีนี้อันเสียโดนเราเนี่ยอุ่นนับหน้าตู้ตามากมาย มีลุงอ่านแล้วมีลุง กันนะ
มีอะไรนะ
ลุงนี่ว่าก้าวอันนี้แต่ถึงป่ามามั่งตีนแกงตัวก็มาแล้วมาอันอัดอัดแต่ผมนี่ก็ตื้อวันนี้พ้นพอได้มาแต่มีต้นตรงนี้กันมาอัน ไปไหนมาไหนกันเออคนนับหน้าตู้ตา
แล้วเมียมึงล่ะ
เออไม่เมียมันต้องหมุนนุ่งกันอยู่บ้านไว้พี่นู้
ลูกล่ะ
หนูสบายแล้ว
ลูกทำอะไร
เรียนในดาว
เรียนได้ดาวเป็นนายร้อย
ดาวอม
อะไร
ดมเอาเนี่ย แบบนี้แม่ตูนโนมาหรือไม่ดมตอนเด็ดดมเอา แต่แต่มั่วใจอันเหลือหนูเดี๋ยวเอ้ยหนูเปื้อนเรียนได้เปื้อนนานปีสัตว์เดี๋ยวหนูเราเด็กนี่แม่มสัตว์ปีว่าป้า อืมเนี่ยมาเอ็นนนนนะทุกด้านเนี่ยมันมีความทุกข์อ่ะทีนี้ปัญหาดิเออขึ้นมาก็ถือว่าตัวอันอีตัวอันเอผมก็ว่ามาอุ่นแก่สารเสียจนได้ข้าวมาผมได้มีตำมันหน้าตีอยู่ตรงนี้
เออมึงอยู่สบายอยู่ที่นี่บางครั้งไม่ไปมึงไปแลดูแลธุรกิจอ่ะ เออกูโทรศัพท์หลายครั้งแหละโทรไม่เคยติด
เออตอนนี้เปลี่ยนเบอร์แล้วโทรศัพท์
เปลี่ยนเบอร์แล้ว
เออ
มาใช้เบอร์อะไร
เออมาใช้เบอร์ศูนย์
ศูนย์สี่
เออ เออนั่นแหละแต่ว่าเวลาโทรเราใส่แต่แต่ข้างหน้าอัน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แต่
ถ้ากูโทรไม่ติด
อันเด็กมาต้นโน้แต่แต่ไว้สักเดี๋ยวกันนั้น ตอนนั้นไม่ใช่เรื่องหน้าตัวโอ้ตัวแต่ว่าบุญจะจัด
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แต่ อันนี้เดี๋ยวก็ เอาเด็ดเด็ดดูเด็ดเด็ด ซึ่งทีนี้ผมมันได้มาได้จะมีวันทุกวันเวลาที่มันตั้นเลยนะ
แล้ววันนี้พี่จะไปไหนอะพี่ขาวันนี้พี่จะต้องไปเดินธุรกิจนะ ไปดูแลธุรกิจใช่เธอก็อยู่บ้านทางนี้แล้วก็ระวังนะสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกลัวว่าเด็กทั้งสองนะปอกับปานี่จะทะเลาะกันไม่มีทางจะทะเลาะกันเด็กคนนี้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องถึงน้องจะเป็นแม่ไม้ลูกติดก็จริงพี่ไม่เคยรังเกียจลูกของพี่ก็เหมือนลูกของน้องลูกของน้องก็ได้ไปอยู่กับลูกของพี่รักกันเหมือนพี่กับน้องดีใจมากอ๋อ นุ้ยอะไรมันมาทำไมอ่ะ อ๋ออะไรมันเข้ามาทำไมมาทางนี้ก่อนอ่ามาทางนี้ก่อนเร็ว ว่าเงี้ยคนใจนางไล่เศร้าวิ่งเข้ามา บอกปัญหาเด็กเคยกอบว่าตอนนี้มารบกันงองานไม่ควัง พอรบปานแล้วหน้าทานเสีย ตายกล้ากะตายไหวกะโรดกะเออ มีเรื่องอะไรอะไร ไอ้กะเออกะกะตายไวก็ได้ใจอ่านโตเลยกะทำไมอ่ะคือว่าน้องปานกับน้องปอสองคนนี้รักกันผีชั้นน้องไม่เคยมีปัญหาปากเสียกันมาแต่อยู่มาวันนี้ดีๆ เด็กต่างท้องเกิดตาหลอกันขึ้นแล้วใครก็คือน้องปอกับน้องปานปานจึงเป็นลูกของตานเสียและก็น้องปอจึงเป็นลูกของคุณนายสุนี่กะ แล้วไอ้ปอเป็นไงบ้างอ่ะลูกปอไม่ไม่ ไม่ใช่เป็นเรื่องแค่หน้าเกิดแต่มันต้องเกิดก็เด็กมันรบตามประสาเด็กเลยจะไปถือสาอะไรกัน เรียกไปมายังไงคือว่าปานนี่กำลังเล่นอยู่ดีๆลูกของตาเสียแต่ว่าน้องเปาหนูเข้ามาตึงจกเอาจกเอากะพอจกเอาทีนี้น้องปานน้ำก็ไม่รู้ควังทีนี้น้องปานนี่พลักจนกระทั่งว่าน้องเปาลมพอน้องเปาลมตึงก็เลยหัวไปก็กระเจ้าหัวแอกเหลือแตก หัวแอกแตกแหละดูเหลือไล่คลักคลักหมดเหลวกะ อ๋อ ไอ้ปานเนี้ย มาทำลูกกูอย่างนี้อ๋อพอพอพอเรื่องนี้จบได้ก็บอกแล้วเรื่องของเด็กนะพาเด็กไปทำแผลแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากเรื่องของเด็กไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่นะจบนะค่ะจบก็ได้ค่ะเรื่องของเด็กเออพี่ไปเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ อีเลวมึงอยู่ยังไงเด็กทั้งสองต้องทะเลาะกันมึงพากูไปเดี๋ยวนี้ พาไปหาไอ้ปอ ลูกกู ตอนนี้ว่าแอกดูรองรำเตือนหมดแล้วค่ะ พากูไปเดี๋ยวนี้ได้รู้กันมาต่างนี้ค่ะเออมาต่างนี้
เออละอัวแล้ว ปนาต้องเออ ทีนี้เล็กอันนั้นนี่มอดีสุดมันกับมาอ้าวแต่ว่าคนด้อยเลยทำไมด้อยหลังตีนี่กูว่าเรื่องนี้เดี๋ยวอีตู้นี่นี่เรียกว่าป้าต้องโยนแม่พ่อไปตู้ใบปาน แต่กูโนเป็นเด็ดแม่เมื่อนี่แกตื้อไม่ตก แต่เรื่อง โอ้ยแม่โอ้ยโดนจับเหยียบกี้ เด็กน้อยมากี้ไว้อ้างวงนั่ง ลูกกี้ไม้ดำดำตัดมูซี่วันเนี่ยส่งได้จังเดียวชิมได้ก่อน เฮ้ยอีจริงเนี่ยจบที่ไม่เหยียบไปยา
คำว่าลูกเลี้ยงนี่กับแม่เลี้ยง ว่าผมควักเสียงบอกบงตาลนี่คงจะรู้ อุปมาก็เล่าคำนี้คงจำได้สัญญาณลายผมเจอแล้วนะแมวคำนู้ ว่าสองสิ่งนี้แน่จัดคือศัตรูที่นี่นู้ริษยา ว่าเธอรีปากาย ว่าสุนี หนูริษยา นางรีบปากาย มาต่างนี้กะคุณนายกะมาเนี่ยเด็กสองคนอยู่ต่างนี้กันคืออาด นั่งย้อยกะเร็วๆ ป่อลูกแม่เป็นไงมั่งก็ไม่รู้ โอ้ลูกรักของแม่ ว่างั้นลูกชาย ไม่บายจริง ว่างั้นลูกชายไงงานนั้นมีบาดแผลวอกแม่แกนคึกแล้วตอนนี้นึกแล้วใจหาย ลูกเมียน้อยแกนใจสู้ไม่ได้ก้าวก่อนแม่แล้วร้องไห้ ลูกนึกอายที่ปลาใจ แม่ แม่ครับอย่าร้องสิลูก ไอ้ปานมันทุบตีผม แม่ผมเจ็บเหลือเกินอย่าร้องลูก ดูสิครับแม่ ศีรษะผมเลื่อนไหลเลยผมไม่เคยทำอะไรมันแต่มันมา ทุบตีผมกับแม่ลูกรักของแม่ดูสิ แม่เดี๋ยวแม่จัดการเองอีไลพาลูกสาวกูไปทำแผลมาต่างนี้ก่อนมาน้องมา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  มึงนี่เร็วที่สุด บอกแล้วว่าอย่าทะเลาะกันแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ผิดครับไม่ได้ผิดเลยมึงทำอะไรลงไปมึงรู้หรือเปล่าฮะ ไม่ผิดเหรอเห็นไหมลูกกูนี่ มันมีบาดแผลเกิดขึ้นเออคือไม่ต้องมาแก้ตัวพอเลย วันนี้แหละวันตายของมึงไอเด็กชั่วไอเด็กเลวนิสัยเหมือนกับแม่มาเลย แม่มึงอนุบาทชาติชั่วคบชู้ชูชายมึงไม่สมควรอยู่ไปในพระมหานคร มึงไม่สมควรจะมีชีวิตอีกต่อไป เออคือผมขอร้องเถอะครับกูไม่อยากจะฟังเสียงมึง ว่าทุลีแกนใจแล้วไปยังนักกันลูกรักโกรธแรงแล้วนี่เลือดแดงฉัน ว่าจะไม่ไหวทนไม่ไหวอีใจมันแล้ว กวาดเกี้ยนปาน ลงทีลัง ไม่ยังมือว่าไม่ยังมือ กูจะต้องลงโทษมึงวันนี้ไอ้ปาน ก็กูบอกกี่ครั้งกี่คราวว่าอย่าทะเลาะกันแต่มึงทำอะไรลงไปมึงกำลังมาเดี๋ยวนี้โอ้ยผมยอมรับเออผมผิด ต่อไปอย่าทำโอ้ย แม่จ๋า ถ้าแม่อยู่ผมคงจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจจะดีผมคิดถึงแม่ มึงตายนะเธอไอเด็กเลวมึงตายโอ้ย ทนไม่ไหวแล้วครับผมลาก่อนมึงไปไหนมึงกลับมา มึงไปได้ตายโหงตายห่าที่ไหนมึงไปเลย ไอ้ชาติชั่วแหม นิสัยเลวเหมือนกับแม่มัน ลูกร้องไห้ว่าไม่บายกิน โอ้ย ว่าทุกทุกเลือดเลยแล้วนี่จนไม่ได้ว่าปันใจข้าวเปล่าเปลี่ยวบอกว่าจะไม่เลี้ยวลัง เหมือนดวงเดือนที่เคยแก่นี้เบกมาบังจะก็ตั้งปันต้นตุก เดินบุกไพร ว่าจะตั้งปานต้นตุกเดินบุกไพร เรามีลูกเต็งนะและนี่ตั้งช่องบอกว่าไม่มองไม้ มีลูกใจสมขาดว่าปรารถนา วังได้พึงต่อยำแย่แก่จราตั้งใจว่าให้ลูกเปลี่ยนว่าเข้าเรียนราม แต่เด้ซ่อนเต่าซ่อนแกที่แม่มันไม่อ้อนควัง ว่าบิดรอนดังบิดรถดังไอ้อัปรีว่ามันนอนตีสาม คลานลังยาวมินทราบไม่อาบน้ำ นอนเยี่ยวใส่ผ้าไอ้ลูกเปรตแล้วว่าทุเรศคลั่น แต่ลูกกูแล้วไม่ผิดหวังว่าได้ดังคิด ว่าชื่อไอ้ติดกูต้มขาดแล้วนี่มันจาดขยันแหละ ไปงานรับโอไม่เหลือกหนุ่ยเออแล้วมันละเกลือกัน เขาหยิกควันผ่าตัวร้อนหนุ่ยนาเป็นยอดดี ครับ ว่าไอ้แก้วข้องเพลอแล้วหลักตุกอย่างว่าตีกว้างนะ เมื่อแต่ว่าหลักยางไปใกล้กันหนุ่ย ได้เต่าเดยได้ปันชี่ ไอ้ที่เรานั่งในโลกว่ากูโชคดีตั้งทีวีตัวมอวักว่ามันหลักเป แต่ลูกกูเรื่องปันนี้ไม่มีล้อกูจะบอก ว่านี่รถลายกันแกกูได้แค่ ได้มาจากชัยยาบานปาเว รถเด่นเซ่ล้านลุงซักว่ากูหลักมา <laughs> เอ้ย เป็นโจรบายหนุ่ยบายไม่ต้องลงทุนไรระวังตัวเองระวังแต่ลูกปืนตะวันจริง กูทางได้เต่าได้แล้วเอ้ยไม่แก่วันนินตาเมียเตงเออเมียเล่นชาติเก่ง อยู่บ้านแล้วเรื่องการพนันจอบกูตั้งกำควันให้เล่นเก่งกินเก่งตุ้งปลาหนุ่งไม่ซื้อเปเบอร์วุ่น เอ้ยจอบไม่มึงเก่งกูเก่งไม่จอบจอบอะไรจอบโกงโกง เอออย่าว่าแต่กูเมียกระจอบโกงโกงเออเวลาเล่นเก่งเลยมันดังเครียดถ้าพอเล่นโกงโกงเลยมันอ้าย อ้ายชั่วเฮีย ตรงเนี้ยคนเราตัวแกลูกทุกวันเลยต้องดูแลสุขภาพบอกเร็ว